สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชม วันนี้เรามาดูนะครับ เราจะพาไปสนตะพายวัว หรือว่าสนเขาวัวบ้านเรานะครับ เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ
บักช้างมันสนหัวมันยักขาไว้สี่ขา
ฮะ
สนผู้เดียวบักช้าง
เอาดึงไว้สิเอาต้นเขามา
แท่งไงได้
โย
เอาสวนพร้อมกันเมื่อเลยบ่
แท่งมันดังมาเลย แท่งดังมาเลยเนาะ
โอ้
ดึงดีๆเด้
โอ้สมาดึงแห้งแฮะ แห้งแฮะละ
เอายันเจ้าเด้
เออ
มา ปีนมาหั่น
โอ้โห
เฮ็ดเล่นบ่
มันแห้งเลยเด้
เฮ้ย
มันเอาออกก่อนบ่เอาหัวมันออกก่อนบ่
มัดมัดใหม่
หัวมันเข้า
เป็นตัวถนัดมัดไหม
มัดใหม่
มันแทงยากดิ สนเบิดทั้ง3ตัวผมนะ
หัว02
กับตัวใดตัวขาว
ตัวแดงตัวแดงตัวขาวมันหน่อยกว่า
ตัวขาวเลยเกิดก่อนมันบ่
ขาวมันหน่อยกว่ามูลเนาะ
แม่นมันคือตัวใหญ่กว่าตัวแดง
ใหญ่กว่าตัวใด
มันคือสิบางเรียบมันคือจังสีตัวใหญ่กว่า
ดึงไว้มา
ของ เอา
เฮ็ดแต่เอวเทวได้แล้วเจ้ามันจะลากเจ้าหมุน ว่ามันหมุนมายันเจ้าเจ้าโคตรเอวบ่ทันเอาไว้ขอรอเด้
โอ้
ยันโดนทับได้หามเจ้า เจ้าว่ามันเล่นซะบ่เจ้าสิปากเอวมันหมุนติ้วๆบ่ได้หั่นมาหันเจ็บนั่น มันถือเป็นเล่นเด้อ
มันสิแทงได้บ่บัดนี้
พี่น้องก็เมื่อย
จ้างเว้า
บ่แม่นง่ายๆเนาะสวนเข้านี่เนาะ
ที่ว่าอัน ไปเฮ็ดปานน่ะมันสิอยู่ของซั่นเขาสิผูกขาสี่ขาบ่เนาะเห็นบ่
คุณช้างมันถือผู้เดียว
เออ
ผูกสี่ขาหมอว่ะ
ผูกสี่ขาไว้มันก็
ผูกขาหน้าก่อนหมอว่าล้มลงแล้วผูกขาหลังต้องผูกขาหลังก่อนหมอว่า
เดี๋ยวส่วนตัวนี้ก็สิเปลี่ยนเข้ามัน
ผู้เดียว เบิ่นกูว่าจะไปจับซอย
ว่าเฮ็ดผู้เดียวมันเป็นของเล่นใช่ปะจ๊ะ
มันมีหมองอ่อนมันเป็นบ่ข้างในน่ะ
มีหม้องกิ้วนะหม้องบางๆมันอยู่
มันบ่มีกระดูกมันบ่เป็นแต่เนื้อซื่อบ่
เป็นหูบ่แล้วแท่งถือมันบ่มีหอดเลือดพุ่น ตะป๊อกโดดนิดหน่อยมันบางๆดอกในหั่นเป็นมันเป็นบอกไว้อยู่เด้บ่ทำใหญ่แล้วมันก็ตันมันก็หนาแล้วเนาะแข็งแล้วหั่นนี่
แม่น หมอสร้างหมอว่าเอามาค้อนมาตอกหมอว่า
<laughs>
หมอเกือบ2 ปี
สอนแล้วบ่นี่
มาแล้ว
โอ้ไวอยู่เนาะ เมื่อบ้านเฮามีไผเนี่ย สนเข้าได้นี่มีเจ้าผู้เดียวบ่
หลายคนอยู่
เบิดทุกคนแหละถ้าจะเฮ็ด
บ่
แต่ว่าตะกี้เพิ่นก็แทงไผแทงมันเนี่ย งัวไผควายไผก็แทงเอาเองแทงถูกแทงผิดอันแล้วแม่นบ่ตะกี้บางคนก็แทงนอกบางคนก็แทงในเลือดหวานคือกันเนี่ย ตะกี้
มันอยู่หม้องใดอยากเห็นมันอยู่หม้องใดมัน
มือบีบเบิ่ง จกเข้าไปในหั่น
อืม
มันมีบล็อกของมันอยู่เป็นทอกมอกอยู่ดอกบีบเข้าในนี่สองอัน สองข้างมันเฮ็ดปอกของมันอยู่
จักหน่อยเบิดสุดผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยรุ่นใหม่บ่มีไผแทงเป็นจักหน่อย
เบิดปศุสัตว์เขา
จากปศุสัตว์อีกบัดเนี่ย
คือถ้าก็อยู่ง่ายๆแค่เขาเห็น
แม่นแล้วเสียเงินเขา
ปศุสัตว์เห็นบ่ถ้าแทงถึงหม่องมันก็ลอยนั่นน่ะ
200 300บ่จัก
150ว่ากันนั้นเอาเดี๋ยวนี้
นี่
ไป
บ้านน้องลมนั่นตัวละ50บาทบ้านน้องลม
พวกนี้มันแข่งบริยากเนาะ
ว่าสมมุติว่ามีเป็นฟาร์มห้องมื้อนึงก็ได้หลายเด้เนาะอันฟาร์มนี่เนาะ
สอดเขาแล้วบ่นี่น่ะ
เดี๋ยวแล้ว
สอดเสื้อเขาแล้ว เว้ย ทำมาไงเด้อ สนมันก็แห้งกระดอกอยู่ ดิ่งเพิ่นบ่อยากไปเด้อตัวนี้นะ
เออ
ใหญ่ๆแท้
ของช้างหน่อยงัวมันเกือบ2 ปีได้
แล้วจะสิเอาหมกวินมาใส่มัน นั่นซะก่อนให้มันดึงเข้าซะก่อนถึงมือได้ไปเอาตัวนั้นมา
ยังเหี่ยวแตกว่าหั่นน่ะ <laughs> ครับบ่ ให้บอกแห้งหลาย
เขาดึงบ่พังแน่นอนเลยก็ซี่ดังไว้
โอ้เลือดออกจักหน่อยเนาะนี่เนาะ
อืม ธรรมดา
อืม
แทงมันเลือดออกแล้วเนาะ
<laughs> เนี่ยแหละมีตัวแดงนี่ตัวแดงอีกตัวหนึ่ง สองตัว โอ้
ตองข้อมันบ่เป็นโอ้ที่สอดตองข้อมัน ปีนออกนะ
อืม เวลามันเศร้าเองนั่นบ่แผลมันนี่
อืม โอ้ยเขาเดียวเดียว
อ๋อข้าวเดียวมันก็เศร้า หยดออกหน่อยๆ
เกลือมาให้มันเลีย
แล้วมันก็เลีย
เอาก็เอาเกลือท่าบ่
เกลือใส่เกลือ ใส่มันก็เลียเลียมันก็เนี่ยนี่
ตองข้อมันตัวใดตัวแดงเนี่ยบ่รู้ตัวใด เอาตัวแดงนี่เนาะ
บ่ตัวขาว
เอาตัวขาวบ่เพราะว่าที่สอดเกี่ยวไว้เกี่ยวนึง
ตัวขาว
แล้วมันหลุด มันบ่มีเขา
ตัวแดงใส่หมกกะแลง
บ่มีเขาคือควายเด้
มีเขาแล้ว
อืม จักหน่อยสิมีแต่จ้างปศุสัตว์แล้วเอารุ่นใหม่นี่บ่มีไผสนบ่มีไผแทงเป็น
แม่น บ่มีแล้ว
อืม อ๋อบ่เห็นครับ
หมออันนั้นบ้านสปอยเด็กน้อยน่ะ150คุณนาอยู่ในบ้านสปอย100มีตรงข้อพร้อมนะหมอนั่นก็เข้าพร้อมนะ
อ๋ออุปกรณ์ครบ
เฮ็ดเข้าเฮ็ดตองข้อให้พร้อม50มันเฮ็ดฮอดคอฮอดอันนั้นขายได้ประกันนั้นน่ะ
บ่
ลูกน้องเขา
มีเสือกผูกบ่ ผูกเข้านี่หรือบ่เฮา
ปล่อยโลด
บ่เข้าผูกมันเนาะ
ปล่อยเลยบ่
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยบ่นี่
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยโลด
เอา
มันแท่งนะ
ถือจ้อดังหูเป็นหูนะมึงเนาะบัดนี้
มันหูอยู่ไดเดี๋ยวนี้มันคุ้นไดบ่ได้กินลักคือเก่าได
เดี๋ยวแต่ก่อนน่ะดีดปึ้งๆนะเพิ่นน่ะ
มึงโพสดังให้มึง
เดี๋ยวมึง
มาตัวนี้
เดี๋ยว โพสเชือกให้
แต่ก่อนมันยันเฮากินตุ่ม
ไป โอ้คิวต่อไปบัดนี้
เสือกตัวนั้นสิถึงบ่ เอาตัวใหญ่เลยบ่ตัวนี้ก็ได้บ่ นี่นะ
อันนี้นะ
ได้อยู่บ่
พ่ออยู่บ่
มันตัวไหนตัวนี้นะโอ้ยคือกายคนนี้เนาะ
ตาย
ว่าแล้วว่ามันแท่งก็ได้อยู่เนาะ
แห้ง
ยันว่ามันใหญ่บ่ใหญ่ดอกเนาะ
ตัวนี้แล้วมันหูกระมูนะ
แล้วว่ามันไปว่าขี้ลักจักเทื่อ
แต่หูดังมันคือจังหน่อยกว่าตัวนั้นเนาะตัวนั้นคือจังหูดังใหญ่กว่าเนาะ
อ้าวคนละพัน
ตัวหูดังใหญ่สิแทงยากกันเบิ่งนะ ไป
ฮัลโหล ไป แล้วหรือว่าพวกสร้าง มาหรือว่า
นั่นแหละมาเฮ็ดบ้านพี่ดาวแล้ว แท่งข้างนี้บ่แต่นัดอยู่บ่แท่งข้างซ้าย
นี่บ่สิฟัง
มันต้องจับเบิ่งบ่หูมัน
จับเข้าไปในนี่
หูดังมันนี่บ่
จับบีเบิ่ง
มันจับบีบเบิ่งมันสิเป็นบล็อกเนาะนี่ขนาดนั้นสิบล็อกน้อยๆนี่
เบิ่งดู
เอาลูกมา สิรุดเด้อ นี่ เบิ่ง
ดึงกับ
มันสิเห็นบอกมันเทิงฝุ่นเขาในตัวนั้น
อ๋อ
นี่มันบางๆน้อยๆดอก
อ๋อมันเป็นมีแต่เนื้อ
มันเป็นตะซอดฟอดเลยดอก
แค่เขาในร้ายก็เป็นดู
เออมันตัว
เก็บ
โอ้มันอยู่ระวัง
มันมีบอกมันอยู่
โอ้เห็นแล้ว เล็กซี่ก็บ่ต้องใส่ไฟมาแท่งเอาซื่อนี่
ว้ายใส่ไฟมันยังดีโคตรเจ้าตายเดี๋ยวเป็นโคตรแห้ง
แท่งใหม่
โอ้ จะได้จุดจวดปานนั้นปานนั้นกูโคตรดอกเนาะ มึงลวกมันมือคนพุ่นนี่เนาะ
แท่งใหม่เผาไฟ
มีดอกตัวนี้ แทงตามนิ้วเขาบ่ ใจเย็นใจเย็น
อยู่เข้ามาอยู่ดามันเข้ามา
มาใส่อันนี้
มาเข้ามา เข้ามาเข้ามาหมู่เขาแล้วเลยยังไปโตเลย
เอาไปคัดใส่นั้นอึ๊บอย่ามาเตะก่อนดีดขึ้นมาได้
บ่ดีดอกหมอนี่ หมอนี่บ่มักดีดหมอนี่ ใส่หมอบ่มักดีดจัง
ยังแต่โตเนี่ยเขาแล้วบ่ได้เขา
อึ๊บ
บ่เจ็บบ่เจ็บเขาเดียว
โอ้โห ปุดเลยเนาะ โอ้หมอนี่มันมีหอดเลือดว่ะ บ่
บ่บัดเชือกเขาพุ่นแหล้ว
บ่ อ๋อตัวใหญ่แท่งก่อนตัวน้อยนำเข้าไปกับเสือก อ๋ออันนี้เลือดกำลังซึมออกมา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เสียได้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาเดียวเขาเดียวเขาเดียว เขาเดียวเขาเดียวเขาเดียว
ถือแผลมันจะตื่นเนาะ ฮะ เนี่ยยังกินเที่ยงดราม่าได้เนาะทรมานสัตว์เนาะ
ใช่เพียงเดียวคือบ่มี
สิบ่ดราม่าสิบ่ดราม่าเบิดโลกบ่
มามาเด้อตาคิวเด้อ
เฮ็ดหยัง โอ้ยของสุดยอดคือหยังนี่ ลงมาจากป่าจากเขาผมมาแทงให้ เรียบร้อย ถ้ากันไปใส่ดินี่ ถ้ากันไปใส่
ได้บ่ว่านนี่ได้จักตัวว่านนี่ โอ้
ไปหยังนี่น่ะ
บอง บองหูกับบองเด้อ
โอ้
เอาบองหูน้ำเด้อ
เดี๋ยวบองหูกับบองให้เด้อ
หาลักของป่าข่อยบ่ท่าเจ้า
มันดึงยังเปลี่ยนไหม
รอ ฮะ
มันดึงยังเปลี่ยนไหมจะเอาตัวน้อยกันเลย
คือว่า
เอาเห็นเข้าไหมมันลืมแล้วนะ
เอาเส้นใหญ่มันดื้อ
เออมันว่าอยากจะเป็นตัวน้อย
ฟ้ามันไว้สักวัน
สนเข้าไหมมันดื้อดิ
บ่มันลื่นซะก่อน
มันลื่นอ๋อ
เออมันลื่นมันลื่น
เข้ามันลื่นเข้า
มันลื่นแล้วก็สิเปลี่ยนตัวน้อยบ่
เออ
อ๋อให้มันขุ่นก่อนมันลื่นมันขุ่นก่อน
ให้มันคุ้นให้มันคุ้นก่อน ภาษาอัน
อืม
สมัยใหม่นี่ให้มันคุ้นก่อน
<laughs> มันลื่น <laughs> ข้อยก็ได้ยินว่ามันดื้อไง
สมัยโบราณมันดึง
<laughs> นี่ซื้อเครื่องพ่นสั่งมาอยู่ เครื่องพ่นแมงนี่ มีซุมแมงดูน
โอ้คักเลยอันแนวพ่นแล้วเขาเอามาให้มื้อนั้น
ใส่แก๊สในกระป๋องอ่ะนะ
บ่ใส่ขวดนั่นพ่นแล้วเหลือกบ่มาใกล้เลย
เออ ใส่เครื่องเป็นกระป๋องน่ะแล้วก็มีแก๊สนำน่ะบ่ พ่นเป็นควันบ่
บ่ เหมือนเป็นน้ำอยู่คือยาวฉีดผัก
อ๋อแบบน้ำ
เออ
อ๋อแบบพ่นน้ำธรรมดา
ผู้ซอยบ่ได้มาให้บ่มื้อนั้น
มาอยู่บ่เท่าลงมา
บ่
อ๋อ
มันมีแนวผล
พ่นโหมันเหลือก
มันมีแนวผล
ก็ยังบ่แรงเหลือกหลายๆก็บ่มีเด้
อืม
โห้ยก็โห้ยเขาบ่ให้โห้ยใส่คอกใส่แกง
เออมันโทษราคาเสื้อมัน
โห้ยจาก ตีนมันเหยียบมันเหยียบเหนียมนอนมันยังนี่แหละ
อืม อืม
นี่เลียไปเลียมาที่มีเลือดแห้งปานหยัง
งาน
ไม่ใช่ละไปพ่นละ
แลบ แลบแลบก็เบิดได้เด้
อืมอืมงาน
วันนี้ยากได้เลือดมัน
อ๋
เรียบร้อย
อ๋อนี่คุณนี่ดอกเพิ่น
ไป
อย่านบ่จักถ้ามันย่านบ่ได้
อืม
เออมันยันเดี๋ยวจะปลูกไหม
แปลงใหม่ให้มัน อันนั้น